สวัสดีครับเข้ามาแล้วเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เทปลาวพัฒนาเทปนี้เป็นเทป เลขนำโชคลาวพัฒนานะครับเป็นเทปที่สามนะครับ เลขดับอาจารย์ให้ไปแล้วในเลขปลดหนี้นะครับในเทปแรกนะครับถ่ายทอดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สวัสดีนะครับสี่ท่านแล้วนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกก่อนเนาะ ระหว่างที่รอเพื่อนๆสมาชิกนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์หน่อยนะครับผมสวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหม นะครับ งวดวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ เลขนำโชคลาวพัฒนานะครับ ออกหนึ่งสามสองเลิกล่างสี่หนึ่งนะครับเลขที่อาจารย์ให้มีคือศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม หก แปดนะครับก็ทำให้เลขไม่เข้านะครับแต่จะไปเข้าตัวเด่นคือให้สามกับห้ามาหนึ่งตัวนะครับรอบที่แล้วหลุดแล้วนะครับอ่าเข้ามาสลายงวดแล้วนะครับเข้ามาอย่างสวยงามสี่ทีเอาเฉพาะเดือนนี้แล้วกันไหนดูซิเดือนนี้เป็นไงบ้าง ตั้งแต่วันที่สองวันที่สี่ วันที่สี่เข้า เข้าสองตัวบนวันที่สองไม่เข้าวันที่เจ็ดเข้าสามตัว เลิกบนแล้วก็เลิกล่างด้วยโอเค แล้ววันที่เก้าที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเอาวันนี้งั้นก็น่าสนใจแล้วนะอืม สวัสดีครับ แต่ในเลขปลดหนี้เข้าเข้าติดต่อกันดีนะครับแล้วก็เลขจากราศีก็ยังเข้าอยู่นะครับก็ต้องมีเข้าบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติมีหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า สวัสดีครับเข้ามากันแล้วสิบห้าท่านนะครับทักทายกันมานะโอเค แสดงตัวหน่อยจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี คนไทยแล้วก็ฝั่งลาวฝั่งพม่าและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ต้องบอกว่า ท่านที่อยู่ยูเครนเอ่ยรัสเซียเอ่ยรัสเซียไม่น่าห่วงเนาะท่านที่อยู่ยูเครนเนาะคนไทยที่อยู่แนวยูเครนก็ ถ้าย้ายออกมาได้ย้ายออกมาหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าอะไรนะ คืออาจารย์ไม่ได้ดูข่าวนะครับอาจารย์ดูข่าวเล็กน้อยไม่ได้ฟังอะไรเยอะแต่อาจารย์จะดูดวงดาวนะครับดวงดาวตอนนี้ดาวราศีเมษเนี่ยมีดาวมฤตยูรออยู่แล้วมาห้าปีซึ่งจะเหลืออีกสองปีนั่นแสดงว่าโรคระบาดใกล้จะจบลงแล้วมันเริ่มเบาลงแต่ แต่นะครับตอนนี้รัสเซียไปบุกยูเครนก็จริงนะครับซึ่งดาวราหูยังไม่ย้ายคุณฟังดีๆนะดาวราหูยังไม่ย้ายเข้าไปทับดวงดวงเมืองหรือราศีราศีเมษหรือดวงโลกเลยมันเพียงแค่ใกล้ใกล้ ใกล้ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าราหูประทับราศีเมษอีกในวันที่สามสิบมีนาคมจะย้ายราศีตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมไปถ้าเกิดสงครามจะน่าห่วงกว่าตอนนี้ อาจารย์บอกเลยนะครับตอนนี้แหละถ้าเกิดหลังหลังวันที่สามสิบมีนาคมไปถ้าหากประเทศใดคิดจะทำสงครามคุณต้องคิดไว้เลยมันจะยืดเยื้อนะครับยืดเยื้อแน่นอนถ้าเกิดสงครามในโลกนี้นะครับ เพราะดาวมฤตยูเข้ามาทับราศีเมษเนี่ย โดนกระดวงเมืองและโดนโดนดวงเมืองไทยด้วยแล้วก็ยังโดนราศี ราศีดวงโลกอีกหลายๆประเทศที่ใช้ราศีดวงเมืองอยู่ในราศีเมษนะครับอ่ะประเทศไทยเราก่อตั้งมาสองร้อยกว่าปีนะครับใช้ราศีเมษเป็นราศีดวงเมืองนั่นเองนะครับทำไมก็ถึงใช้ราศีเมษนะครับเขาเชื่อว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีต้นราศีนะครับเป็นต้นราศีของดาวอาทิตย์ที่มันอยู่ตรงแกนกลางพอดีทำให้พระอาทิตย์ขึ้นมาตะวันออกตรงตะวันตกตรงด้วยนะครับแล้วก็ยังเชื่อในอีกศาสตร์หนึ่งว่าราศีนี้เป็นราศีที่ใหญ่เป็นต้นธาตุไฟ นะในราศีธาตุไฟนี้ยังให้ความหมายว่าเกียรติยศชื่อเสียงนะครับอยากจะสร้างชื่อให้กับประเทศนะคนสมัยก่อนนะครับเขาจะเน้นการสร้างชื่อเพราะฉะนั้นจะใช้ดาวราศีดวงโลกแล้วเมื่อเอิญไปดวงดวงดวงไทยดวงเมืองไทยนะครับและยังไปตรงกับราศีโลกอีกนั่นคือ ดวงโลกก็คือราศีเมษอีกนะครับ เขาใช้ที่ประเทศกรีกโรมันนะครับเป็นดวงโลก นะครับซึ่งตรงกับราศีเมษพอดีเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ มฤตยูมาทับลักห้าปีแล้วทำให้เกิดโรคระบาดนะครับจะเกิดการปฏิวัติจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆและแต่ความการทำนายนะครับนะครับก็ต้องบอกว่า แต่ถ้าเกิดราหูมาขยมอีกดวงหนึ่งราหูจะอยู่ในราศีนี้เป็นเวลาปีครึ่งนะท่านใด ที่เป็นชาวราศีเมษ กับราศีตุลต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเป็นเวลาปีครึ่ง ถามว่าสองราศีนี้เหรอราศีอื่นก็โดนนะนะราศีกุมเนี่ยจะโดนเรื่องการเงินและทรัพย์สิน เออราศีมีนขอโทษนะครับคนชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องทรัพย์สินนะครับเมื่อราหูย้ายเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำเทปอีกเทปหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวต้องว่างๆมานั่งอัดก่อนว่าถ้าราหูย้ายจะกระทบกับอะไรยังไงบ้างนะครับกับคนราศีอะไรบ้างโดนทุกทั้งสิบสองราศีนะไม่มีใครรอดแต่แตกต่างเรื่อง เรื่องที่แตกต่างกัน นะครับส่วนใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับถ้าใครราศีเมษก็ต้องระวังนะครับอ๋อต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับดาราดาราชื่อดังของเมืองไทยเนาะคุณสรพงษ์ชาตรีอีกนะครับท่านชนะสาจรไปตกอยู่ในวินาศพอดีก็ท่านก็ต้องเสียชีวิตไปนะครับน่าจะเกิดปีขานพอดีด้วยเพราะฉะนั้นแล้วปีเขาชงพอดีเลยเข้าเดือนปีนี้ปีขานอีกก็ชงพอดีเป๊ะๆเลยนะครับก็ก็ทำให้ท่านก็ ถึงเวลาพอดีเนาะจากไปด้วย ด้วยอาการสงบนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับในงวดนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยรอบที่แล้วอาจารย์ให้อะไรนะครับเลขนำโชคลาวพัฒนานะครับอ่า ออกงวดที่แล้วบอกไปแล้วเนาะเอองวดนี้ อะไรนะ อ๋อ อ่า โอเคทีมงานบอกว่าอาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงงานไหว้ครูเลย งานไหว้ครู ปีนี้จะจัดในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับรับคนเข้าในพิธีได้ไม่เกินยี่สิบห้าคนในปีนี้นะครับไม่รับเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมพิธีนะครับก็รีบโอนค่าใช้จ่ายมาในคณะงานจะมีการตรวจ เอ ที เค ทุกท่านนะครับก่อนจะเข้าพิธีนะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความสบายใจของทุกท่านนะครับผมในพิธีงานไหว้ครูเนี่ยนอกจากการบวงสรวงบูชาครูของผู้มีกตัญญูแล้วนะครับสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ นะครับสิ่งนี้สำคัญมากนะครับก็ต้องมีพานครูเป็นเครื่องอุปเป็นเครื่องสักการะ เป็นเครื่องที่บอกว่าคุณมาเพื่อกระทำการเคารพกตัญญูกตเวทิตานั่นเองส่วนบนโต๊ะมีของเครื่องบวงสรวงจัดไว้อยู่แล้วนะครับผมอ่านั่นคือการเลี้ยงครูนะครับเราเอาวิชาของมาทำมาหากินมาเอาความรู้ของมาใช้นะครับถ้าครูเป็นคนคุณก็ไปเอาเงินมาให้ท่านบ้างนะครับไปใส่ซองไปบ้างไปกราบเท้าท่านบ้างนะครับไปแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแต่ถ้าเป็นครูเทพครูที่เสียชีวิตไปแล้วก็เรียกว่าครูเทพแล้วกันเนาะอยู่ในโลกของวิญญาณก็ต้องทำการเลี้ยงครูนะครับอันนี้คือแสดงความกตัญญูคนกตัญญูไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกครับนะ ในพิธีหลังจากช่วงที่บวงสรวงมีอาบน้ำมนต์นะครับอาบน้ำมนต์เหมือนทุกปีนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังมีเป่ากสิณไฟเพื่อลดเคราะห์ตัดเคราะห์เป่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วถึงจะไปลงต่อคือน้าหน้าทองและสาริกาลิ้นทองทั้งหกสายนั่นเองเหมือนทุกปีครับท่านใดที่รอการลงสาริกาลิ้นทองก็เตรียมตัวได้เลยครับนะรับเฉพาะยี่สิบห้าท่านนะครับท่านที่มาไม่ได้อยากจะส่งรายชื่อร่วมพิธีได้ไหมได้นะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆสามารถทำได้ครับส่งรายชื่อแทนตัวได้นะครับคือการเลี้ยงครูนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูกันในรอบนี้งวดวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสมาชิกใครเข้ามาแล้วมั่งเนี่ยไม่เห็นทักทายกันบ้างเลยในรอบนี้
เพราะในคาโมไมล์และบามีสารช่วยรักษาสมดุลในสมองลดความตึงเครียด น้ำมันสมุนไพรที่ช่วยสนับสนุนอาหารให้ร่างกายทำให้สมองผ่อนคลายนอนหลับง่ายมากขึ้นด้วย
มองเห็นชัดไหมครับ
ให้ฟังสุขภาพต้องไม่พังนะ
ชัดไหม
สั่งซื้อตอนนี้เลยที่แอป
ชัดเนาะอ่ะผังที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือผังเลขนำโชคลาวพัฒนานะครับงวดวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ในงวด ในงวดนี้นะครับคือการคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับทำการจุดพิกัดที่ประเทศลาวเสร็จแล้วเอาเวลาเข้ามาจับ แต่วิธีการมองหรือมุมมองของดวงดาวนั้น มันเป็นสูตรและวิธีการมองโดยเลขนำโชคสูตรของเลขนำโชคจะแตกต่างกับสูตรเลขจักรราศีนะครับนะครับแต่ใช้พื้นฐานดาวโครงโครงสร้างเดียวกัน แต่มุมที่มอง จะแตกต่างกันนะครับอ่าในเจ็ดตัวนี้จะมีดาวด้วยกันทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้นะครับอืม ดาวดวงที่หนึ่งคือดาวศูนย์ครับหรือมฤตยูนั่นเองครับดวงที่สองได้แก่ดาวพฤหัสบดีนะครับ คือเลขห้าดวงที่สามคือดาวศุกร์เลขหก ดวงที่สี่คือดาวเสาร์เลขเจ็ดนะครับดวงต่อมาคือดาวเกต เลขเก้า ดวงต่อมาคือเลข ดาวจันทร์เลขสองนะครับ ดวงต่อมาคือดาวราหูเลขแปดนะครับมีทั้งหมดเจ็ดดวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ คือศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง แปดนั่นเองนะครับเอาดาวทั้งหมดนี้มาทำการจับคู่ดาวเสียก่อนนะครับอ่าเอาสองมาเป็นประธานก่อนคือดาวจันทร์นั่นเองนะครับจับคู่ดาวได้ดังต่อไปนี้ครับสอง เก้า สอง หก สอง ห้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ครับ เอาเก้ามาเป็นประธานจับคู่ดาวดังนี้ครับเก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับเอาดาวหกมาเป็นประธานหรือเลขดาวศุกร์นั่นเอง หก ห้า หก แปด หก เจ็ด หก ศูนย์เอาดาวแปดหรือดาวราหูมาเป็นประธานนะครับคือแปด ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์เอาดาวพฤหัสบดีมาเป็นประธานหรือเลขห้านะครับห้า เจ็ด ห้า ศูนย์คู่สุดท้ายจะเป็นอะไรไม่ได้คือศูนย์ เจ็ดนั่นเองนะครับจับอย่างนี้จะได้ดาวทุกคู่นะครับอ้าวมาดูกัน รอบที่แล้วมีคนคอมเมนต์อยากได้ว่าดาวตัวไหนโจโรเลิกนะครับก็ถามว่า โจโรเลิกไม่มาในรอบออกมานะมาตัวหนึ่งในรอบที่แล้วนะครับอืมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับดาวโจโรเลิกโจโรแปลว่าเลิกโจรนั่นเองนะครับอ่ะมาดูต่อในเจ็ดดวงดาวนี้มีดาวที่แก่องศาดังต่อไปนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวคือดาว พฤหัสบดีคือเลขห้านั่นเองนะครับคือดาวห้านี่แก่องศานะ ดาวแก่องศารอบนี้มีสองดวงคือดาวห้ากับดาวศูนย์เอาดาวห้าก่อนดาวห้านี่ยี่สิบสามองศาสี่ลิบดาดาวทำการเสิร์ชคือเดินไว ยี่สิบ ยี่สิบสามองศานะส่วนดาวศูนย์ยี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าลิบดามหัทโนฤกษ์ ตัวนี้มหัทโนฤกษ์อันนี้เพชฌฆาตฤกษ์อันนี้ยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบห้าองศาตัวนี้แก่สุดตัวนี้รองลงมานะครับรู้ดาวแก่แล้วนะเรามาดูดาวที่อ่อนที่สุดนะครับในกลุ่มดาวชุดนี้นะดาวที่อ่อนที่สุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวครับ นะครับนั่นคือดาวราหูเลขแปด อีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์เลขหกนั่นเองนะครับ เอาเลขเลขแปดก่อนนะตัวนี้อ่อนสุดก็คือศูนย์องศาห้าสิบเจ็ดลิบดา ต้องบอกว่าเหยียบเส้นยาแดงฝ่าผ่าผ่าแฝดเลยเลยไปแค่เพียงเอ่อห้าสิบเจ็ดลิบดาเกือบเกือบจะถึงหนึ่งองศาอยู่แล้วยังมาไม่ถึงหนึ่งองศาเพราะฉะนั้นแล้วดาวตัวนี้ยังทรงอิทธิพลได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วดาวศุกร์เลขหกนะครับได้เก้าองศาสิบสองลิบดาถ้าถามว่า เก้าองศาเนี่ย องศายังอ่อนอยู่ไหมยังอ่อนอยู่แต่ว่าโอ้โหแบบอ่อนแบบเกือบจะไปกลางกลางกลางองศาละนะครับก็ยังอยู่ในกลุ่มทั้งเจ็ดดวงเนี้ยที่ที่ว่าอ่อนสุดแล้วกันนะครับ ถามว่ามีอ่อนกว่านี้ไหมมีมีแก่กว่านี้ไม่มีแต่ว่ามันไม่อยู่ในกลุ่มดาวเจ็ดดวงอาจารย์จะไม่พูดถึงนะครับอ่าส่วนเลขดับอาจารย์ใส่ให้ไว้แล้วที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนานะครับออกไปเทปแรกแล้วอันนี้เทปที่สามแล้วนะครับเป็นการไลฟ์สดสามเทปนะครับเรามาดูกันต่อนะครับจับคู่ดาวเรียบร้อย รอบนี้อาจารย์จะให้ดาวเด่นดาวอะไรดีถามว่าเลือกยากไหมเลือกยากมาก นะเลือกยากมากนะครับ เลือกยากถ้าเลือกยากอย่างนี้เนี่ย อาจารย์ก็ต้องขอใช้วิธีการสูตรนี้แล้วกันนะครับ สูตรเรื่ององศาของดาวนะครับวิธีหาดาวเด่นมันมีหลายสูตรนะครับสูตรองศาของดาวจะมีดาวทั้งหมดสองดวงดาวนะครับดวงแรกคือดาวศูนย์มฤตยูอีกดวงคือดาวราหูเลขแปดนั่นเองนะครับศูนย์กับแปดต้องมาหนึ่งตัวนะครับหากศูนย์มาจับคู่เลยศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดถ้าแปดมาแปด หก แปด สอง แปด เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์อย่างนี้นะครับท่านก็เลือกเอาดาวเด่นนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่ออาจารย์นะครับมันเป็นเพียงแนวทางในสถิติในหลักการของดาราศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับถ้าท่านไม่ชอบดาวเด่นที่อาจารย์ให้ท่านอาจจะมีเลขที่อยู่ในใจนะครับท่านก็เอามาใส่มาจับได้ในผังนี้นะครับผังชุดนี้รอบนี้สวยนะครับการเดินของวิธีการเดินดวงดาวดีมากนะครับแต่ส่วนเลขสมาชิกบางทีอาจารย์อาจจะไม่ได้จับชุดนี้ให้เท่านั้นเองอาจจะไปจับชุดนู้นชุดนี้แล้วแต่เพราะอาจารย์มีหลายสูตรนะครับอาจารย์ก็ต้องคอยดู ซี ทีเหมือนกันนะครับต้องต้องขอบอกนิดนึงนะครับอ่ะจับคู่ดาวให้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับมีท่านใดจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับมีไหมมีคอมเมนต์ได้เลยนะถ้าไม่มีอาจารย์จบแล้วนะ ไม่รู้อาจารย์พูดตรงไหนผิดหรือหล่นไปหรือเปล่านะครับถ้าผิดหล่นถ้าคุณไม่ทักมาก็อดผ่านเลยนะครับโอเคงั้นรอบนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวย สวัสดีครับ